สวัสดีค่ะ น้องทรายนะคะ นางสาวพรสอนสุขจิต เป็นตัวแทนจากภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะนะคะสำหรับทรายก็เป็นคนน่ารักนิสัยก็ร่าเริงสดใสเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ
ไปเที่ยวกันไหม
ไม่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 
จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับหนุ่ยแล้วสบาย
ไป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 
เนี่ยหนุ่ยพาไปกินขี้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 
อ่าหลวมตัวไปกินกับมันแล้ว
ตัวหนุ่ยชอบกินตับหวานส่วนตัวพี่นั่นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงจะมั่วออกแรงหนังตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหมเออตับหวานน้องสนใจไหมตำมั่วจะไก่ยายน้องกินตับอ่ะ
น่ะ
ปั๊บเออ
เอ้ ย
ไปให้เขาทำไม ไปไหน ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
และก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ และก็ติดตามน้องทรายด้วยค่ะ